รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คนอื่นจะว่าอย่างไรก็ช่างเขา จะว่าเมืองไทยล้าสมัย ว่าเมืองไทยเชย ว่าเมืองไทยไม่มีสิ่งที่สมัยใหม่ แต่เราอยู่พอมีพอกิน และขอให้ทุกคนมีความปรารถนาที่จะให้เมืองไทยพออยู่พอกิน มีความสงบ และทำงานตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งปณิธานที่จะให้เมืองไทยอยู่แบบพออยู่พอกิน พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานแก่คณะบุคคลต่างๆ ที่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่บ้านเลขที่ เก้าสิบสี่ หมู่ที่ สอง บ้านป่าไผ่ ตำบลแม่โป่ง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่นะคะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์บุคคลที่ใช้เศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต ซึ่งก็คือ คุณสุรชัยมรกตวิจิตรการนะคะ หรือว่าลุงแดงนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าลุงแดงจะใช้ เศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิตยังไง และเป็นบุคคลต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไรค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับลุงแดงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับคุณแดงพวกเรามาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะครับคณะศิลปศาสตร์สาขาวิชาการท่องเที่ยวเราอยากจะสัมภาษณ์เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ อยากทราบว่าลุงแดงมีจุดเริ่มต้นยังไงในการใช้หลักปรัชญานะครับ
ก็ตอนแรกสุดก็คงจะทำให้กับครอบครัว ในปีที่สองฟองสบู่แตก ในสมัยต้มยำกุ้งก็เลยต้องหันเหชีวิตเข้ามาสู่แนวทางพระองค์ท่านด้วยการ ที่เอามาทำเพื่อการยังชีพคือทำให้เรามีสามารถที่จะมีอาหารเอาไว้ทานได้ แล้วต่อจากนั้นเราก็ค่อยๆทำมาโดยการที่เราขึ้นไปศึกษาบนศูนย์ศึกษาการการพัฒนาของไทย
นะครับแล้วลุงแดงมีใครเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิต
ก็จริงๆแล้วเราก็ใช้ แนวทางของพระองค์ท่านนะก็ถือว่าพระองค์ท่านนะคือต้นแบบแล้วเราก็ไปศึกษาบนศูนย์ศึกษาการพัฒนาของไทยอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สิ่งแรกที่เราลงมาทำก็คือทำให้เราสามารถจะมีกินก่อน นะอาจจะปลูกพืชสวนครัวเล็กๆน้อยๆเลี้ยงกบบ่อปลาบ่อ นะทำให้เรามี มีอาหารที่จะเอามายังชีพสำหรับในครอบครัว พอเราทำมาได้ช่วงระยะหนึ่งก็มีคนมาขอซื้อ ก็เลยมองเห็นแนวทางที่ว่าเราจะเอามาแก้ไขปัญหา กับภาวะหนี้สินของเรา เราก็ขยายต่อออกมานะ โดยการที่เราสิ่งไหนถ้ามีคนมาขอซื้อเราก็ขยายเพิ่ม ออกมาเช่นการเพาะกบ นะเลี้ยงหมู ปลา นะก็มีเป็ดมีไก่และมีการที่เราจะเอาทางด้านแนวทางของท่านนะมาผสมผสานกันระหว่างพืชพืชพืชกับสัตว์ นะมีการปลูกพืชสวนครัวที่การที่เราไว้ต้อนรับแขกด้วย นะก็ทำมาได้ ปีนี้ก็เป็นปีที่ที่เก้าที่สิบละ นะการที่เราได้น้อมรับเอาแนวทางของท่านมาใช้เนี่ยก็สามารถทำให้เราเนี่ยมีความเป็นอยู่ค่อยๆดีขึ้นมา จากการยัง ยังชีพคือมีกินมีอยู่ มาสู่การเลี้ยงชีพคือมีรายได้เข้าสู่ครอบครัว นะแล้วก็สามารถที่จะเอามาส่งเสียลูกเรียนหนังสือได้และเอามา ลดภาวะหนี้สินลงได้ ตลอดระยะเวลาเก้าปีสิบปีที่ผ่านมาทำให้ความความเป็นอยู่ของเราค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนปัจจุบันนี้เราได้ขยายมาอีกหกไร่กว่า จากมีภาวะหนี้สินแปดแสนกว่าเราก็สามารถที่จะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วสามารถที่จะมี มีมีความสามารถที่จะขยายพื้นที่มาอีกหกไร่กว่า
แล้วลุงแดงเคยประสบปัญหาอะไรบ้างครับตอนทำงาน
ที่จริงแล้วการทำงานทุกอย่างนะย่อมมีปัญหานะก็เลยไม่มีคลื่นมันไม่สวย ถ้าสีขาวถ้าไม่เอาสีประโยชน์ใส่ก็ไม่ใช่ผ้าลายเพราะฉะนั้นการทำงานทุกอย่างต้องมีอุปสรรค แต่มีปุ๊บ เราท้อได้แต่ห้ามถอยแค่นั้นเอง คือในทางพระองค์ท่านมีคำคำหนึ่งที่ที่พระองค์ท่านเคยตรัสไว้ว่าถ้าอยากจะให้ประสบความสำเร็จนะจะต้องใช้ทฤษฎีอีกทฤษฎีหนึ่งเข้ามาประกอบก็คือการระเบิดจากข้างใน ก็หมายถึงว่าเราต้องมีใจร่วม เพราะนั้นแล้วการที่ดำเนินชีวิตในครอบครัวตามแนวทางพระองค์ท่านนะเราจะต้องทำความเข้าใจกับ ครอบครัวไม่ว่าลูกหรือว่า คนที่อยู่ในครอบครัวเรา ให้เข้าใจจุดมุ่งหมายว่าเราจะเดินตามแนวทางพระองค์ท่านและทุกคนจะจะต้องระเบิดตัวเองออกมาก็คือจะต้องมีใจร่วมกัน
ครับ
นะ ทำงานทุกอย่างเน้นให้สนุก
ทำมาจากใจนะครับ
นะอ่าใช่
ครับ
เน้นให้สนุก มีความสุขเมื่อทำงาน
อ๋อ
นะรักที่จะทำฝันที่อยากจะได้ ก็ช่วยกันทำขึ้นมา สร้างสรรค์ขึ้นมา
ความสุขนี่จะแก้ปัญหาทุกอย่างนะครับถ้าทำด้วยความสุข
ใช่ถ้าเราสามารถที่นี้ก็มีผู้รู้ท่านเขียนไว้ว่าเมื่อไม่ได้พัฒนาด้านจิตใจจะพัฒนาด้านใดๆก็ไร้ผล การพัฒนาต้องเริ่มที่ใจคนจึงเกิดผลพัฒนาที่ถาวร เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความเห็นตรงกันปุ๊บเนี่ยเราก็ทำความรู้จักทำด้วยใจรักสองมือฟันฝ่า ไม่นานจะรออุปสรรคต่างๆมันก็จะผ่านพ้นไปเอง
อืมแล้วอ่าคุณลุงมีความคิดเห็นต่อปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงยังไงครับ
จริงๆแล้วทุกวันเนี่ยคนยังสับสนนะว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นหมายถึงการทำการเกษตรกรรมที่จริงมันไม่ใช่ทำได้ทุกอาชีพแม้แต่พวกเราเรียนหนังสือก็สามารถจะเอาไป เอามันไปปฏิบัติได้
อืม
นะ บางคนคิดว่าการทำเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยคือการทำการเกษตรมันไม่ใช่ ถ้าเราทำความเข้าใจง่ายปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะปรัชญาหมายถึงอะไรหลักคิดแนวคิดเศรษฐกิจเท่ากับทุน พอเพียงเท่ากับพอดี รวมกันพบเป็นหลักคิดแนวคิดในการบริหารทุนให้พอดี เพราะฉะนั้นหลักคิดแนวแนวคิดเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้กับทุกอาชีพ
ก็คืออยากจะให้ลุงแดงพูดชักจูงให้คนหันมาสนใจปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ก็อยากจะฝากไว้กับเยาวชนนะว่า เราต้องยอมรับว่าทุกคนต้องมีการผิด ผิดพลาดนะเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราผิดพลาดไปเนี่ยเราก็ สิ่งที่ผ่านไปก็ปล่อยให้มันผ่านไป มีคำคำพูดคำหนึ่งที่เขาบอกว่าอดีตการผ่านมาอย่าไปคิด ของไม่มิดมองเห็นเป็นความฝันเกมชีวิตผิดไปบ้างก็ช่างมันปัจจุบันยังอยู่สู้ต่อไป ถ้าเรายังมีใจที่สู้ เรามาเข้าใจถึงแนวทางพวกท่านเราก็เอาสามห่วงสองเงื่อนไขเข้าไปปฏิบัติ รู้จักการพอพอประมาณตัวเองรู้จักการใช้เหตุใช้ผลรู้จักการสร้างภูมิคุ้มกัน
ครับ
อ่าแล้วก็สองเงื่อนไขก็คือความรู้คู่คุณธรรม
ครับ
นะเราก็สา สามารถเอาหัวใจหลักเนี่ยเข้าไปปฏิบัติดำเนินชีวิตเราก็สามารถทำให้เราเนี่ยสามสามารถจะจะเดินหน้าต่อไปสู่จุดหมายปลายทางของ แผ่นดินของเราได้เพราะนั้นก็คงจะขอฝากไว้ว่าคืนชีวิตให้แผ่นดินถิ่นกำเนิดลุกขึ้นเถิดชาวไทยทุกหมู่เหล่ายึดแนวพ่อหนี้สินจะแบ่งเบาขอเพียงเราไม่หมิ่นปัญญาไทย พัฒนาแผ่นดินอย่างถูกต้องตามครรลองที่พ่อเราคิดให้เพื่อสนองดำริพระภูวนัยโปรดจำไว้เศรษฐกิจที่พอเพียง ครับ
ค่ะ
โอเคนะ
ครับสุดท้ายนี้พวกเราก็ขอขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณลุงแดงเป็นอย่างมากนะครับที่ให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ หวังว่าวิดีโอที่เราทำชุดนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหลงผิดอยู่ในกระแสของวัตถุนิยม ครับให้หันมาปฏิบัติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง กันครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลังเพื่อคนไทยกี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ
ฝ่าลมฝนพ่อทนสู้ทำอาบเหงื่อต่างน้ำนำทางเพื่อลูกเรื่อยมา
พ่อเป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา
เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
จะพาทุกคนไปเที่ยว บริเวณรอบๆบ้านของลุงแดงกันนะคะ ว่าเขาจะใช้ เศรษฐกิจพอเพียง จัดสรรพื้นที่ยังไง ขอจบการพาไปเที่ยวแค่นี้นะคะ ถ้าทุกท่านเพื่อนอยากจะมาดูนะคะ ก็มาได้ ที่นี่
ไว้วันหลังจะพามา
แต่ตอนนี้ ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดี